Ja, maar dan moet je echt wel een lange molen hebben.
ห้ามถ่ายภาพกิจกรรม
วัดโพธิสมภรณ์นะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Family Cherly จะพาเพื่อนๆมา ดูพิพิธภัณฑ์ ที่วัดโพธิสมภรณ์นะคะ นี่บริเวณรอบๆของพิพิธภัณฑ์นะคะ
ปฏิบัติตนถูกต้องตามระเบียบ
ทั้งหมดมีสามชั้นนะคะ เดินขึ้นบันไดไป
ความหมายของพระบรมสารีริกธาตุ
นี่บริเวณรอบๆ
ผู้น้อมใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ความหมายของพระบรมสารีริกธาตุ
ถ้าใครสายบุญมานะคะ มาเที่ยว
พระธาตุตามตำนาน พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นี่
และอัฐิธาตุของพระอรหันต์ ซึ่งเป็นพระสงฆ์สาวก
นี่บริเวณรอบๆของ
มีลักษณะแตกต่างกับอัฐิหรือกระดูก
พิพิธภัณฑ์นะคะ
ของ
วัดโพธิสมภรณ์นะคะนี่
เนื่องด้วย
อยู่ในเมืองเลยนะคะเนี่ย ถ้าใครมาเที่ยวอุดรแวะมาที่นี่นะคะ มากราบสักการะ
จึงเป็นสิ่งควรเคารพสักการะ
ได้นะคะ
เมื่อพระพุทธองค์ทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว มีพระพุทธสารีริกธาตุเหลืออยู่เจ็ดองค์ คือ
ขออนุญาต
พระรากขวา พระรากขวัญเบื้องซ้ายหนึ่งองค์ พระรากขวัญเบื้องขวาหนึ่งองค์ สอง พระเขี้ยวแก้วหรือพระทันตธาตุ
พระบรมธาตุธรรมเจดีย์นะคะ
พระเขี้ยวแก้วซ้ายบนหนึ่งองค์ ล่างหนึ่งองค์ พระเขี้ยวแก้วขวาบนหนึ่งองค์ ล่างหนึ่งองค์ สาม
นี่ด้านล่างนะคะ ด้านรอบนอก เดี๋ยวด้านในเดี๋ยวจะพาชมนะคะ
เมื่ออัฐิน้อยใหญ่ทั้งหลายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เว้นพระสรีระธาตุทั้งเจ็ดองค์
อันนี้ห้องจัดแสดง
ถูกพระเพลิงเผาไหม้ให้แหลก
พระกรณียกิจพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพระยะกิติยาภานะคะ
เหลือเป็นพระบรมสารีริกธาตุ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปในห้องนี้
รวมได้สิบหกขนาด มีสามขนาด คือ หนึ่ง ขนาดเล็ก เท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดจำนวนหกขนาด
คนไหนที่สายบุญมานะคะ อันนี้ห้อง
สอง ขนาดกลาง เท่าเมล็ดข้าวผักกาด มีจำนวนห้า
พระราชกรณียกิจนะคะ
มีวรรณะดังสีแก้ว สาม ขนาดใหญ่ เท่าเมล็ดถั่ว มีจำนวนห้าขนาด มีวรรณะดังสีของอุไร พระบรมธาตุเจดีย์ ดำรงความเป็นศูนย์กลางในทางพุทธ
สายบุญมานี้นะคะ สายบุญ มาเพิ่มบารมีบุญ กุศลของเรานะคะ
การได้สักการะบูชาปูชนียวัตถุ ปูชนียสถาน ที่สร้างขึ้นมาเพื่อแทนองค์
นี่พระกรณียกิจของพระเจ้าหลานเธอฮะ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะคะ แต่ก่อน มาประทับอยู่ที่อุดรนะคะ มาทำงานเป็นอัยการที่จังหวัดอุดรธานี
ปฏิบัติชอบ
นี่ห้องพระราชกรณียกิจของท่านค่ะ
จะล่วงล้ำการหายไปแล้ว
มีรูปเก็บไว้หมด
แต่ถ้อยคำคำสอนและคุณงามความดี ที่ท่านได้บำเพ็ญประโยชน์ตามจากสุริยตา พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึง ถูปารักขาบุคคล คือบุคคลที่บำเพ็ญคุณงามความดีอันยอดเยี่ยมสมควรแก่การถวายพระปูเจ ต่อหน้ามหาชนทั้งหลายได้กราบไหว้สักการะบูชา เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณงามความดี จะได้บังเกิดความศรัทธาเลื่อมใส ยิ่งเป็นนิมิตการกระทำแก้ไขดัดแปลงตนเองให้หลุดพ้น ย่อมเป็นอานิสงส์อันสูงสุดของการได้มากราบไหว้สักการะพระบรมธาตุเจดีย์ ถูปารักขา
เดี๋ยวเราจะเดินไปห้องต่อไปอีกนะคะ
เจ้า สอง พระปัจเจกพุทธเจ้า สาม พระอรหันตสาวก
พระประวัติ
สี่ พระเจ้าจักรพรรดิ ชนเหล่าใดได้มากราบไหว้สักการะบูชาเบื้องหน้าแต่กายแต่ ย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์
ในชั้นล่างด้านขวามือหนึ่งก็คือเป็น ประวัติ ของพระเจ้าหลานเธอนะคะ
เจดีย์แบ่งออกได้เป็นสี่ประเภท คือ หนึ่ง ธาตุเจดีย์ หมายถึง เจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุต่างๆ
ท่านก็สาย
เนื่องกับพระพุทธเจ้า
มีทั้งหมดสามห้อง
เช่น สังเวชนียสถานศักดิ์สิทธิ์
อันนี้ห้องจัดแสดงประวัติ
สถานที่ ประสูติ
โพธิสมภรประวัติการสร้างพระบรม
ประธานปฐมเทศนา
พระธาตุธรรมเจดีย์
และสถานที่จัดทำ
ในห้องนี้มีทั้งหมดสามห้องนะคะ ชั้นล่าง
พระธรรมเจดีย์
นี่เลย อู้
พระธรรม
เนี่ยค่ะ
แสดงถึงหลักธรรมคำสอนของ
พระธรรมเจดีย์นะ
เป็นหนังสือหรือว่าแผ่นจารึกแต่ทำจารึกพระธรรมทั้งหลายบรรจุไว้ณสถานที่นั้นที่นั่นก็ถือเป็นพระธรรมเจดีย์ด้วย สี่ อุเทส หมายถึง เจดีย์ที่สร้างขึ้นเฉพาะพระพุทธเจ้าเป็นต้นว่า พระพุทธเจ้าถวายพระพุทธเจ้า สำหรับผู้น้อมใจมาทำกิริยานมัสการพระบรมสารีริกธาตุในพระบรมธาตุธรรมเจดีย์ วัดโพธิสมภรเก้า
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปพระ
ญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่เก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
บรมธาตุเจดีย์นะคะ ชั้นล่าง
ทรงมีพระเมตตาประทานพระบรมสารีริกธาตุให้กับพระอุดมญาณโมลี
อันนี้ชั้นล่างค่ะชั้นหนึ่ง
หลวงปู่จันทร์ศรีจันทธีโป เจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรพระอารามหลวงเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จำนวนเก้าองค์ เพื่อความเป็นสิริมงคล
เนี่ยค่ะ ชั้นล่าง
กับพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง และอานุภาพหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งพระธรรมเจดีย์หลวงปู่ชูอาทิโต ได้เก็บรักษาไว้สักการะบูชา ในพื้นที่สถานที่ประดิษฐานอันสมควร ประกอบ
อันนี้ก็อยู่ชั้นล่างนะคะ
สัจธรรม สู่ผู้ประมาทโลก
อันนี้บริเวณรอบๆวัดโพธิสมภรณ์นะคะ บริเวณรอบๆวัด กว้างขวางโออาสะอาด ใครมาจังหวัดอุดรธานีแวะมาเที่ยวที่นี่นะคะ วันนี้ก็คือ พระหยกจักรพรรดินะคะ ปางนาคปลุก มาขอพรขอ ให้เราโชคดีประสบความสำเร็จ ตั้งจิตอธิษฐานมาที่นี่นะคะ วัดโพธิสมภรณ์อันนี้บริเวณรอบๆวัดค่ะ มีหลายจุดที่เรา จะได้มาสักการะ นี่ก็พญานาคนะคะ ห้าเศียร อันนี้บริเวณรอบวัดนะคะร่มรื่นมากเลยค่ะ มีต้นโพ ต้นศรีมหาโพธิ์นะคะ เห็นต้นศรีมหาโพธิ์ ต้นโพ มีคาถาสวด นี่คือรอบๆของวัด อันนี้อุโบสถนะคะนี่อุโบสถ กำลัง ซ่อมแซมทาสีใหม่ สารีริกธาตุเดี๋ยวเราเดินไป นะคะ กว้างค่ะ ร่มรื่น ใครมา ที่นี่ก็อยู่ในเมืองเลยนะคะ อยู่ ใกล้กับ ตรงกันข้ามกับที่ดินจังหวัด แล้วก็ข้างโรงพยาบาลจังหวัดอุดรธานีนี่คือในเมืองเลยนะจุดยุทธศาสตร์ วันนี้ด้านหลังของพระอุโบสถก็จะมีพระพุทธศิลาแลงนะคะ ปาง ประทานพรก็คือถ้าใครต้องการขออะไร ก็คือมาขอที่นี่ได้เลยค่ะจะมีความสำเร็จ เนี่ยค่ะ เก่าแก่มากนะคะ สร้างขึ้นสมัยลพบุรีอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปี อายุนะคะนี่ หนึ่งพันสามร้อย ปีเก่าแก่มาก ใครต้องการมาเพราะนั้นก็ที่จอดรถสะดวกสบายนะคะนี่ ศาลาการเปรียญ ศาลาพุทธรักษา นี่เราก็กำลังจะเข้า พระธรรมเจดีย์แล้วนะคะเนี่ย สวยไหมคะเนี่ย ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัด อุดรธานีของเราก็จะเป็น วัดนะคะ เน้นวัด คือเมืองไทยเราเน้นวัดวาอาราม สถานที่ท่องเที่ยวของเรา เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ดูเราดูชั้นหนึ่งก่อน ชั้นล่างก่อน พระบรม พระเจดีย์นะคะ เนี่ย ก็คือด้านล่าง ด้านล่าง ตรงนั้นก็พระระเบียงพัชรกิติ ยาภา เนี่ยค่ะ บริเวณด้านใน เดี๋ยวร่วมทำบุญนะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณด้านใน ชั้นล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พระบรมวิสุทธิมงคลหลวง ตาพระมหาบัวนะคะ นี่ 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 อยู่ในนี้เก็บไว้ อยู่นี้จะมีทุกองค์ที่ดังๆอยู่นะ นี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงตานะคะ พระอุดมญาณโมลีนะคะนี่ เนี่ยค่ะ ขออนุญาต เป็นพิพิธภัณฑ์เก็บ ของหลวงปู่ไว้นะคะเนี่ย เนี่ย เก็บไว้ พระธรรมเจดีย์ค่ะ หลวงปู่ หลวงปู่จุ่มค่ะ อยู่ในนี้หมดนะคะ หลวงปู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองนะคะ มีชั้นสองอีก ขึ้นชั้นสอง คือถ้ามาที่นี่ได้เห็นวิวจังหวัดอุดรธานีแน่นอน มีทั้งหมดสามชั้น ถึงพระธรรมเจดีย์ชั้นบนชั้นสาม อันนี้ชั้นสองนะคะ เข้ามาชั้นสองนะคะ นี่บริเวณประตูทางเข้า นี่ชั้นสองนะคะ นี่ค่ะชั้นสอง อันนี้หลวงปู่มั่นนะคะเนี่ย หลวงปู่มั่น สารีริกธาตุด้วยเก็บไว้ที่นี่หมดเลยค่ะพระธรรมเจดีย์ อันนี้หลวงปู่เสานะคะ หลวงปู่เสา อยู่ในนี้หมดนะคะสารีริกธาตุ ข้างใน อันนี้ก็จะเป็นภาพวาดนะคะ ภาพวาด เดี๋ยวทำบุญ ชั้นที่สองทำบุญอีก นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปชั้นสามนะคะชั้นสาม เดินขึ้นบันไดอ่ะ ชั้นสาม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวจังหวัดอุดรด้วยนี่ชั้นสามเดี๋ยวก็ขึ้นบันได นี่ทางขึ้น ก็มี คำเขียนไว้ นี่ค่ะทางขึ้นชั้นสาม นี่วิวด้านล่างนะคะนี่ทางขึ้นบันไดเลยถ่ายให้เพื่อนๆดู นี่ชั้นสามโอ้โหลมเย็น ชั้นสามนะคะวิว บริเวณรอบนอก ของวัด ที่จอดรถสบายตึกธรรมเจดีย์นะคะหลวงปู่จูม ใครมาอุดรต้องมาที่นี่แน่ นี่ค่ะวิวด้านนอก วิวด้านนอกรอบวัด นี่ด้านนอกทางเดินค่ะเนี่ย ทางเดินรอบวัด อันนี้ด้านบนสุดนะคะเนี่ย นี่นะคะ พระธรรมเจดีย์ พระธรรมเจดีย์ พระบรมสารีริกธาตุค่ะนี่ค่ะอยู่ชั้นสาม สูงสุด ค่ะมีทั้งหมดสามชั้นนะคะ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Family Cherly เราจะเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พระบรมธาตุธรรมเจดีย์จังหวัดอุดรนะคะอยู่ใจกลางเมือง ถ้าใครมาจังหวัดอุดรธานีแวะมานะคะ พระบรมธาตุธรรมเจดีย์อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลจังหวัดอุดรธานี ใกล้สำนักงานที่ดินจังหวัดอุดรธานีนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Family Cherly ขอบคุณมากๆค่ะ